ตอนนี้นะคะ เราสองคนอยู่กันที่
เจ๊จะกระซิบทำไม
ก็อยากให้มันดูน่าตื่นเต้นไง
อ๋อ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ
เขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นจุดชมวิวของสันเขื่อน จะบอกว่าตรงเนี้ยถ้าหันไปดูอะน้ำดูวิวสวยมาก ตรงเนี้ยจะเป็นอ่างเก็บน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยภูเขาเลย
สวย
ใช่ ส่วนฝั่งตรงข้ามอะถ้ามองไปก็จะเป็นวิวพาโนรามาสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ
ส่วนจุดที่สองก็คือ
ก็คือ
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 ก็คืออะไรคะ
ก็คือข้างล่างเขื่อนนะคะ ก็จะมีกิจกรรม adventure เยอะแยะมากมายเลยเจ้
จริงเหรอเจ๊อยากลองไปจังเลยเจ๊อยากแบบ adventure สักครั้งหนึ่ง
ลองไหมเจ้
ไปไปกันค่ะ
ไปกัน
ก่อนที่จะลงไปดูนะคะว่าด้านล่างเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างก็พามาแวะอีกแลนด์มาร์คหนึ่งของนครนายกค่ะ นั่นก็คือน้ำตกวังตะขบเฮ้
เอ๊ะ
น้ำตกวังตะไคร้
เอ๊ะ
ถูกแล้ว
เราถูกแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าที่น้ำตกเนี้ยแบบสวยขนาดไหน จะบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงที่แบบเหมือนนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะ
น้ำกำลังเยอะ
ใช่นักท่องเที่ยวก็เลยเยอะเราไปดูตรงนั้นดีกว่า
อืม ไปค่ะ
ไปค่ะ
All night long, yeah. We dance with our razor tongues and all day long, yeah. We reset under burning sun, catching the waves, inhale, exhale, reminiscing the bygone time.
ตอนนี้ค่ะเราสองคนก็อยู่ที่ทุ่งนามุย
นามุย
ใช่มุยเนี่ย
ใช่แหละ
เป็นไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะเจ๊อะเป็นไรอ่ะ
คือที่นี่นะคะเป็นเหมือนแบบสถานที่ท่องเที่ยวที่ยอดนิยมมากๆเลยเนาะถ้าใครที่มานครนายกก็
ใช่เป็นเหมือน
อาจจะต้องแวะมาที่นี่เพราะว่าถ่ายรูปสวยใช่ไหมในวิถีเน็ตไอดอลว่าไงคะความเห็น
อืม ใช่เป็น คือตรงนี้เหมือนเป็นจุดเช็คอินจุดใหม่นะคะ นครนายกคือต้องมานะคะ มีทุ่งนาให้เราถ่ายรูปนะคะเป็นทุ่งนากว้างๆและด้านหน้าก็จะมีตลาด ให้เราเดินโอ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ
้
ตอนนี้ชุดเราก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะแบบไปขับ เอ ที วี ค่ะ
กันน้ำกันฝนสุดๆ
ใช่แบบเขาเรียกเธอน้ำสเธอบกมากเจ๊พร้อมมากตอนนี้เจ๊อยากไปแต่แต่ว่าน้องพร้อมขับหรือเปล่า
เออเออเออ ไป พอมาเจ้ไป
ไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ น้องน้ำจะโชว์ความเหนือค่ะ ด้วย การขับ เอ ที วี เสยขึ้นไปที่นั้นโชว์ค่ะ จริงๆไม่เชื่อคอยดู แล้วนะไปอย่าให้พี่แบบ อย่าให้พี่เสียคำพูดไป แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่มานครนายกเนี่ยต้องไม่พลาดเลยก็คือการล่องแก่งใช่ไหมน้องน้ำ
ใช่ค่ะ ถ้าใครไม่ทำนี่ถือว่าผิดผิดผิดเจ้
อ้าว ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
มีข่าวดีจะบอก
ว่า
ล่องแก่งครั้งแรก
อีกแล้วเหรอ
<laughs> ฝากด้วยนะฝากด้วยนะฝากพายด้วยนะ
อีกแล้วเหรอ ได้ อันนี้คือหมวกสองใบ
อ่ะสายแฟร์ไงสายแฟร์ต้องมา
ไป
ทำไม
ไป ถ้างั้นเราก็ไปกันเลย
อ่ะไปค่ะ
เป็นน้ำเชี่ยวค่ะ จุดเริ่มต้นของความผจญภัยกำลังเริ่มแล้วนะคะทุกคน
ก็ไม่เห็นน่ากลัวเท่าไหร่เลยนะคะ
พร้อมไหมคะ
ก็ไม่เห็นน่ากลัวเท่าไหร่เลยค่ะ
เกาะดีๆนะเจ้
จริงเหรอตอนนี้ก็จบกิจกรรมของวันนี้แล้วใช่ไหม
การพายเรือล่องแก่งก็จบแล้ว
แล้วเดี๋ยวเราไปชลพฤกษ์รีสอร์ทกันต่อ
ค่ะ กลับโรงแรมกันค่ะ
วันนี้เราสองคนทำกิจกรรมมาทั้งวันเลยค่ะ เหนื่อยมากขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะฝันดีนะคะมา
Looking back at the good times before it all went down. Climbed right up on the hillside, a different view of my life. You left me running on and on, but I don't care, would you let me in? You said goodbye like everything's gone. Everything that we could have been.
ตอนนี้นะคะเราสองคนก็เพิ่งตื่นค่ะ ตื่นมาก็เป็นแบบนี้เลย นี่คือชุดนอนและหน้าสดของเราใช่ไหมน้ำ
ใช่ตื่นมาก็เป็นแบบนี้หน้าก็คือสดมากมากินข้าวนะเจ๊เนาะ
ใช่เดี๋ยวเจ๊จะพาน้ำนะคะ ไปกินข้าวที่ห้องอาหารของชลพฤกษ์รีสอร์ทค่ะ เห็นไหมเข้ามาปุ๊บนะก็จะเป็นแบบโปร่งสบาย
อืม
ไม่ต้องใช้แอร์เลย เพราะว่าได้ล่มบรรยากาศแบบธรรมชาติฟังเสียงนกร้องเบาๆนะคะ
ใช เออ
ที่นี่ได้รางวัล Green Hotel ด้วยเคยได้ยินไหม
ไม่เคยเลยเจ
เดี๋ยวเราจะไป๊ถามผู้รู้นะคะ ว่า Green Hotel คืออะไรค่ะแวะสลัดก่อนดีกว่า
Real shit.
That old real shit. That old real shit.
โอ้โหเจ้ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะทำไมมีผักผลไม้ต้นไม้เต็มไปหมดเลยอ่ะ
ไม่มีผลไม้คุณน้องแต่พี่จะบอกว่าเนี่ยนะถ้าเกิดว่าน้ำอยากได้ต้นไม้จากที่นี่นะเพียงแค่น้ำเนี่ยเอาแก้วมาแลกสมมติน้ำอะไปดื่มกาแฟที่คาเฟ่ใช่ไหมเอาแก้วมาแลกต้นไม้ได้เลยที่เนี่ยก็จะเอาต้นไม้ปักดินอะไปให้น้ำมาปลูกได้ที่บ้านเลย
<laughs> อ่า โหดีจังเลยอ่ะแล้วเจ้รู้ได้ยังไงอ่ะ
ใช่ เอ้าคนฉลาดแบบเจ้นะก็ต้อง ที่เขาบอกมาค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวให้ทางบ้านรู้จักหน่อยค่ะ
ค่ะ อัญชลีชัยทรัพย์นะคะ เป็น เอ็ม ดี อยู่ที่ชลพฤกษ์รีสอร์ท จังหวัดนครนายกค่ะ
เห็นแบบตามสติกเกอร์ตามแบบปลั๊กไฟใช่ไหม
หน้าห้องน้ำอืมหน้าห้องน้ำในห้องน้ำอะค่ะมีว่าแบบ
ให้ประหยัดไฟ
ประหยัดไฟประหยัดน้ำ
ประหยัดน้ำ
ซึ่งซึ่งจริงๆเราอยากจะบอกทุกคนว่าการที่เราเข้าร่วมในโครงการ Green Hotel เนี่ยเราก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวหรือว่าแขกที่มาพักโรงแรมชลพฤกษ์รีสอร์ทแห่งนี้เนี่ย ได้เป็นส่วนหนึ่งของการ ดูแลในเรื่องของการใช้พลังงานและการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ
ใช
อย่างเมื่อกี้ตอนเราตักสลัดเนาะเราก็เห็นว่าแบบเนี่ยเขาปลูกเองด้วยต้อ่งมาจากตรงนี้แน่ๆเลยใช่ไหมคะ
่ มีป้ายใช
ใช่เราก็ปลูกผักสลัดเองเพื่อที่จะเอามาเสิร์ฟใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีโครงการที่เราเรียกว่าเป็น
มีหลากหลายแบบมาก
Zero Purchase
อื
เป็นเป็นหนึ่งในโครงการ
ม
Green Hotel ที่เราที่เราเอ่อ commitment ไว้กับไว้กับโครงการว่าปี หกสามเนี่ยเราจะ Zero Purchase พวกมะละกอพวกกล้วยพวก ผักสลัดทั้งหมดแล้วเราก็ยังมีโครงการที่จะปลูกมะเขือเทศปลูกอะไรต่อๆไปอีกหลายอย่างเลยค่ะ
ดีมากเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่ให้ความรู้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีอย่างยิ่งค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านอาหารริมสวนแล้วค่ะ
ค่ะซึ่งร้านอาหารริมสวนนะคะเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรมชลพฤกษ์รีสอร์ทค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ฝั่งนกยูงก่อนนะคะของนกยูงจะเป็นแนวแบบไทยๆค่ะเป็นตำรับ คุณยายนะคะนี่เริ่มจากนี้เลยค่ะแกงเป็ดนะคะทานคู่กับขนมจีนแล้วก็ข้าวเปล่าแต่นกยูงที่นกยูงชอบมากคือน้ำพริกสองตัวนี้ค่ะอันนี้นะน้ำไม่ใส่ผงชูรสเลยก็คือใช่น้ำพริกกากหมูแล้วก็น้ำพริกปลาดุกค่ะแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวไข่เยิ้มนะคะหมี่กรอบ
โอ้ดีต่อสุขภาพไปอีก
ของน้ำมีอะไรมั่ง
ของน้ำนะคะก็มาทางแบบฝรั่งนิดนึงอะเจ้
อ่
อันนี้นะคะใช่
ดูดี
อันนี้เป็น Mixed Grill นะคะ ก็จะมีสเต็กต่างๆนะคะ มีทอฟฟิเน่เอ่อสเต็กปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็
Baked garlic mashed potato อันนี้อะไรอ่ะ
อ่า mashed potato อันนี้เป็นชีส stick ค่ะ
ชีสปะอ๋อ
ใช่ แล้วก็แบบตบด้วยสลัดเบคอนเจ
อ่าแย่
ดูดี
ที่เลือกมาก็คือเลือกเบคอน
ใช่ ถ้าผักเนี่ย ไม่กินกินเบคอน
เอ้ยผักต้องกินเพราะว่าเป็นเป็นผักที่ปลูกในนี้
เออเป็นผักออร์แกนิก
ใช่พอทานเสร็จแล้วเราก็ตบท้ายด้วยของหวานนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนค่ะต้องขอบคุณกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
ที่สำคัญค่ะต้องขอบคุณที่นี่เลยชลพฤกษ์รีสอร์ทนครนายกนะคะที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็พาพวกเราเนาะไปดูกิจกรรมอย่าง Green Hotel ด้วย
ใช่ ได้ความรู้ไปเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับใครนะคะที่ต้องการติดตามชมแบบเรื่องราวดีๆแล้วก็กิจกรรมดีๆนะคะสามารถเข้าไปได้ที่ Facebook Fanpage กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมค่ะ
ค่ะ และ YouTube Channel Green Thailand ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ขอเริ่มด้วยเมนูนี้เลย